สวัสดีครับ เช้าวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เราจะพามาชม กิ่งพันธุ์หงจ้วนสือนะครับ ผลกลมนะครับ กิ่งเสียบยอดนะครับ เนี่ยครับ ไม้ที่ส่งให้ลูกค้าก็เนี่ยประมาณนี้ครับอย่างนี้เลยนะครับ เลี้ยงแดด 100% นะครับ เลี้ยงแดดตั้งแต่เปิดถุงมา 4-5 วันนะครับ เนี่ยครับ อันที่ เปิดถุงออกมาใหม่ก็ออกมาเลี้ยงแดดเลยครับเนี่ย ได้ 4-5 วัน เนี่ยครับ ก็ยังจะเป็นถุงเล็กอยู่นะครับ พอยอดแตกอีกหน่อยๆหนึ่งเราก็จะการเปลี่ยนถุงแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นตอนะครับ ต้นตอที่เราใช้เสียบยอดต้นตอก็อายุจะไม่เกิน 5-6 เดือนนะครับ เราใช้ตอสาวเสียบนะครับ เนี่ยครับ เสียบแล้ว นะครับติดแล้วก็มาเลี้ยงแดดเลี้ยงแดดตั้งแต่ เปิดถุงได้ 4 วันเลยครับ แดดแบบ100% เลยนะครับ เนี่ย ก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะไม้เลี้ยงแดดหรือยังอ๋อถ้าเป็นเสียบยอดที่สวนก็เลี้ยงแดดตั้งแต่ 3-4 วันแรกที่หลังจากเปิดถุงแล้วครับ เนี่ยครับ เลี้ยงแดดได้ เนี่ยครับกว่าจะได้ไม้ยาวขนาดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน กว่าๆครับเนี่ยครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณ 4-5 คู่ใบแล้วครับ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนี่ยคือไม้ที่ส่งให้ลูกค้า นะครับ ส่งจริงตรงปกครับก็จะอย่างนี้เลย หงจ้วนสือต้นเสียบยอด นะครับ เนี่ยไม้พร้อมปลูกครับ ไปถึงก็ ลงปลูกได้เลย อีสานด้วยกันไปถึงปลูกได้เลยครับ ส่วนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ก็ พักปรับอากาศอย่างน้อยสักวันหนึ่ง2 วันนะครับ เนี่ยครับ ไปถึงก็ เอาไปแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยแช่ทั้งตุ้มเลยแช่ทั้งถุงดำเลยนะครับ หรือว่า รดน้ำให้เต็มถุงดำก็ได้นะครับ อย่างน้อย แล้วเวลาลงปลูกก็ถ้าจะให้ดีก็ แช่น้ำ สักประมาณสัก15 นาทีก่อนลงปลูกครับ ให้เขาดูดน้ำเต็มๆก่อนครับเนี่ยครับ สังเกตจากไม้นะครับ ไม้ปักก็จะ70 เซนนะครับ อันนี้นะครับ ชุดนี้นะก็จะส่งประมาณนี้นะครับ ไม้ ส่งให้ลูกค้าก็จะตรงปกครับ ตามที่เขียนตามโพสต์นะครับ 50 ถึง 70 เซนนะครับ แต่50มันไม่มีหรอกครับ ส่วนมากผมก็จะส่งประมาณ 60-70 อยู่ประมาณเนี้ยบาง อันก็ยาวเกินไม้ก็มีครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไม้ที่ส่ง ของสวนบ้านผมกาฬสินธุ์ครับ หงจ้วนสือผลกลมครับเนี่ยครับ พอลงปลูกก็เด็ดยอดได้เลย ให้เขาแตกเลยครับ จะได้ส่งสวยๆจะได้ไม่ใช้ไม้ค้ำครับผมคลิปนี้ก็จะมา บอกประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ